ใครที่กำลังมองหาร้านขายดีเกม RoV Free Fire คุ้มถูกๆวันนี้นะผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับผมร้านนี้เลยร้าน DGAME บริการขายดีเกมครับร้านเขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับมีดีเกมให้เลือกเพียบครับผมส่วนใครที่อยากจะขายดีเกมนะครับทางเพจยังรับซื้อด้วยนะครับพร้อมจบในราคาสวยๆนะครับและทางเพจนะครับยังรับกลาง ID เกมด้วยนะครับและยังรับแก้เฟซทุกรูปแบบด้วยนะครับบริหารงานโดยแอดมินเต้ขั้นเทพนะครับและที่สำคัญครับเพจดีเกมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน 100% ครับผมใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถทักไปสอบถามได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะดูสตรีมอูเมอร์แบบสดๆ สามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ Facebook อูเมอร์สตรีมทุกวันเวลา 17:30 น.เป็นต้นไปนะครับ หรือว่า 5 โมงครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนครับ และยังมีกิจกรรมนะครับรับเพื่อนทุกสิ้นเดือนนะครับสำหรับแฟนตัวยงด้วยนะครับ มาดูบ่อยๆก็จะได้ยศนะครับ แล้วก็รับเพื่อนในเกมไปนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะรออยู่ที่เฟซนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม สวัสดีครับวันนี้นะผมก็จะมาสอนเพื่อนๆไต่แรงโซโล่นะครับสายเดินเกมด้วยเจ้าตัวสกิลลิงนั่นเองครับผมส่วนไอเทมเสริมนะครับหรือว่าสกิลก็ตามรูปภาพที่ผมแนะนำเลยนะครับถ้าผมไม่ได้อธิบายก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับแต่หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะรู้กันทุกคนแล้วนะครับผมส่วนเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงที่ผมเอาไปครับก็คือเจ้าตัวนกนั่นเองครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมมาครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมครับอยู่ในเกาะสวรรค์ใหม่อีกเช่นเคยนะครับทุกคนครับเทคนิคการโดดนะครับไม่ควรโดดต้นเครื่องหรือว่ากลางเมืองนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับว่าไม่ควรโดดเด็ดขาดนะครับหลีกเลี่ยงการประทานในช่วงต้นเกมไปก่อนนะครับทุกคนครับเพื่อเป็นการเท save แต้มให้เรานั่นเองครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัดต่อจากคลิปสอนไต่แรงสายนอกบอกเลยนะครับทุกคนครับโอเคอัดต่อเนื่องกันเลยเอาแบบชิวๆสไตล์อุ้มเบอร์เลยนะครับไม่รู้ว่าจะร่วงหรือจะรอดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเกมนี้นะผมจะไปลงสีแล้วกันนะครับทุกคนครับ ถือว่าคนโดดท้ายเครื่องคือเยอะมากๆนะครับเกมนี้ผมบอกเลย ยังเยอะอะดูดิ เดี๋ยวเราไปลงสีกันดีกว่าครับเหมือนจะมีตัวนึงครับตามหลังเรามาครับทุกคนครับ คือผมจะเล่นเป็นสายเดินเกมนะครับผมจะไม่มีโครงแคมป์แน่นอนครับทุกคนครับเป็นการไต่แรงระดับแดง1ดาวนะครับหรือว่าแต้ม 4,000 นั่นเองนะหรือว่าจะเป็น 3,700 นะครับก็เล่นได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีโคโน่เนาะมีแต่สกิลลิงนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับ มีตัวนึงครับอยู่บนหัวครับหาปืนกันก่อนเลยครับผม นี่ไงลงมาแล้ว สวัสดีเพื่อนเปิดไปเลยฮะอุ้ยเจ็บนะน่ะเปิดอีกครับ เอ้าเจ็บนะเจ็บนะอุ้ย ไม่ตายเอ้า damage bug ป่ะนี่ อุ้ย โอ้โห damage bug โคตรหนักอะทุกคนดูดิ เอาไงดีแล้วเนี่ย เราต้องฆ่าตัวนี้นะครับทุกคนครับ เหมือนเขาจะอยู่ใต้บันไดเอ้าเห็นแล้วนี่ไงเปิดไปเลยครับโอ้โหเรียบร้อยฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นลิงนะครับแล้วก็กระโดดลงไปครับ ได้หรือเปล่าเนี่ย เอาชิบหายแล้วมันคืนร่าง นี่ผมไม่รู้มันกระโดดตกมันขึ้นล่างเหรอเนี่ยปาดไปเลยครับทุกคนครับไม่ต้องกลัวครับ โอ้โหเรียบร้อยครับได้มา1คิวครับตรงนี้ฮะ เฮ้ยผมไม่รู้อ่ะ ลิงมันตกพื้นมันจะคืนร่างทุกคน เรียบร้อย ต้องบอกก่อนนะครับเวลาเราเล่นลิงเนี่ยถ้าเรากดลิงนะครับโดนกระสุนปาดเข้านะครับหรือว่าเราอยู่นอกหมอกเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ skill ลิงได้นะทุกคนนะเพราะว่ามันจะคืนร่างให้เราเป็นคนนั่นเองครับทุกคน ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าเวลาเราตกนะครับหรือว่าเลือดเราลดเนี่ยมันจะคืนร่างให้เราเป็นคนอัตโนมัติเลยนะครับทุกคนครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนครับถ้าเราเก็บ kill แรกในต้นเกมได้นี่ถือว่าดีนะครับถ้าแบบว่าเหลี่ยมศัตรูคือแบบไม่ได้เปรียบเรานะแล้วเราเนี่ยมีตำแหน่งที่ได้เปรียบศัตรูนะครับก็พยายามเก็บ kill เลยนะครับทุกคนครับระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับระหว่างที่ฟาร์มก็สังเกตดูคนด้วยนะครับทุกคนครับเผื่อมีคนนะ น่าจะมีตัวนะครับเนี่ยดูจากทรงแล้ว เพราะว่าโดนเปิดไปแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อุ้ยด้านบนนี่ไงได้ยินเสียงละ snipe ด้วยครับมาดิ ปาดหัวครับตรงนี้เรียบร้อยหัวแตกไปครับสาวไทยใหญ่ด้วยนะ เอาเรื่องจัดครับคนนี้ครับเล่นใน W นะได้ยินเสียงอ่ะ เว้ยวอเยอะมากครับ เว้ยมีตัว ว่าจังไหนเพื่อน เขายิงผมมาจากด้านใต้ทุกคน เดี๋ยวผมขอแลกเจ้าตัวลูกซองควงก่อนนะครับทุกคนครับ ยังได้ซองควงครับแล้วก็ ice wall ครับแลกให้หมดเลยครับ สายเดินเกมครับ ice wall จำเป็นมากๆครับทุกคนครับ มันเขาจะยิงผมมาจากตรงนี้นะครับได้ยินเสียงแล้วอ่ะนี่ไงเสียงอยู่แถวนี้นะครับ นี่วิ่งไปละเปิดไปเลยครับโอ้ยไม่เข้าหัวว่ะเอาผมตกชิบหายละ ต้องดันเลยครับทุกคนครับดันไปเลยฮะ ไปไหนเนาะบัดทีนี้เนาะ เหมือนจะหายนะครับอ๋อเห็นละเห็นละเหมือนเขาจะวิ่งลงไปนะครับเมื่อกี้ครับ ใช่ป่าวะ อุ้ยด้านหน้าผมเลยใจเอ๋เอ้าหัวแตกเฉย <laughs> ฟุกเฉยเมื่อกี้ทุกคนอุ้ยเจอเจ้าตัว snipe 2กระบอกเลยครับแต่เกมนี้เนี่ยผมไม่ขอเล่นดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเอาชัวร์ไว้ก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้เล่น snipe ไม่ค่อยออกครับทุกคนไม่ใช่อะไร แต่ snipe คือมา2กระบอกเลยนะครับทั้ง AW ทั้ง Barrett นี่ครับโอ้โหคือดีจัดอะทุกคนดูดิ ไปแลกของกันต่อครับทุกคนครับ ตอนนี้คนเหลือ17คนนะครับถ้าเราเก็บได้3 kill เนี่ยเราจะนั่งแคมป์ก็ได้นะครับแต่ผมจะไม่นั่งแคมป์นะครับเพราะว่ามันเหงาเกินไปครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเดินเกมให้ดูเลยนะครับผม พยายามแบบว่าเดินติดบ้านแล้วกันนะครับหรือว่าเป็นเหลี่ยมพวกอะไรแบบกันบังเราได้นะครับเผื่อเราแบบว่าเราโดนลุมหลายทางไงทุกคนต้องบอกก่อนนะครับว่าลิงเนี่ยมันแตกต่างจากโคโน่คือตรงที่แบบว่าสมมุติว่าเราโดนลุมหลายทางใช่ไหมครับเจ้าตัวโคโน่เนี่ยมันก็กดนะครับแล้วก็ยังสามารถพันยาได้นะครับแต่ถ้าเป็นลิงนะครับพอเรากด skill ลิงปุ๊บนะครับแล้วเราพันยาอยู่ใช่ไหมแล้วมีศัตรูเนี่ยเล็งใส่พุ่มหญ้าเรานะครับเราก็คือร่างเป็นคนครับมันต้องพึ่ง ice wall เยอะไปหน่อยครับสำหรับเจ้าตัวลิงครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับทุกคนครับไม่เหมือนได้ยินเสียงอ่ะอ้าวนี่ไงแม่นางเฉิงตู้สวัสดีครับอุ้ยเปิดไปเจ็บเลยโอ้โหเรียบร้อยฮะ สวยมวยเลยบอกเลยครับจังหวะนี้ครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเจอเกมตึงนะครับก็แนะนำว่าให้ไปดูคลิปสอนไต่แรงก่อนหน้านี้นะครับที่แบบว่าสอนไต่ระดับโซโล่นะครับให้ขึ้นประมาณ1ดาวได้เลยเนี่ยไปดูตามนั้นก็อาจจะขึ้นได้ครับผมขึ้นง่ายๆเลยนะ red zone ลงตรงนี้น่าจะมีตัวนะครับทุกคนครับ ทุกคนครับคือผมหาคอมเมนต์มากเลยนะคือผมอ่านทุกเมนต์นะครับไม่ได้เมินนะครับบางเมนต์ที่ผมตอบได้ผมก็ตอบนะบางเมนต์ที่ผมตอบไม่ได้ผมก็จะไม่ตอบเนี่ยคือผมหาตรงที่น้องเขาบอกว่าพี่ครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้เนี่ยผมจากแดง 3,200 นะครับเหลือ diamond 1แล้ว หาพูดปั่นกันเนาะ มีไอ้วอลครับตรงนี้ครับน่าจะมีตัวใส่กันนะดูจากทรงแล้วนะครับ เราก็เดินเกมเลยนะครับทุกคนครับไม่ต้องกลัวนะ พยายามแบบว่าเดินตามเมืองที่เราถนัดนะครับ เช่นผมเนี่ยถนัดเมืองเขตบีมากับพีคผมก็จะเดินขึ้นพีคนะครับแต่มีตัวครับด้านหน้าฮะ รอเขาก่อนครับกลางไปลิงก่อนโป๊ะ ยิงไม่เข้าหัวฮะต้องเล่นระเบิดเลยครับเดี๋ยวปาแฟดไปก่อนครับตรงนี้ครับ วิโดนนั่นน่ะ ไปฮะ เอาระเบิดไปกินครับ คือต้องบอกข้อดีของเจ้าตัวแฟดคือเวลาปานะครับมันจะขึ้น damage ให้เราเห็นใช่ปะเราก็จะรู้ตำแหน่งของศัตรูเว้ยว่าเขาอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราจะปาระเบิดซ้ำไปอีกทีเนี่ยมันก็จะโดนง่ายขึ้นนะครับทุกคนเนี่ย มีตัวด้านบนครับมีตัวมาหาผมด้วยสวัสดีแม่สาวน้อยอุ้ยหัวแตกไปดิไอ้วอก่อนครับ โหเกือบพลาดเหมือนกันครับตรงนี้ครับโดนเขาเปิดหัวไปครับ มีคนมาเยี่ยมเยียนเยอะเลยวะ <laughs> เยี่ยมเยียนเยอะเกินทุกคน วิเยอะมากเลยอ่ะดูดิ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ตัวด้านหน้าครับวัดหัวกันเปล่าเพื่อนยิงมามาดิเวลาหัวไม่ติดครับ โอ้โห เกือบตายทุกคน นี่แหละครับข้อเสียของลิงครับเวลาเรากางเป็นพุ่มหญ้าไว้แล้วโดนยิงกดเนี่ยครับมันคือร่างเป็นคนอ่ะดูดิ โอ้เกือบพลาดครับแต่ได้มา7 kill เลยนะครับอุ้ยมีตัวอีกนี่มันคือเยอะแท้ เยอะเกินไปเปล่าเพื่อน ผมขอรหัสพี่ได้ไหมโอ้โหเกิน ขอรหัสกันแบบนี้เลยเหรอ ขอแบบนี้แล้วพี่จะเอาอะไรทำคลิปแล้วเนี่ย <laughs> พยายามอย่ามาหาขอรหัสกันนะครับทุกคนเนี้ย เหมือนจะมีตัวด้านบนครับอ้าวลงมาแล้วหวัดดีเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยหัวแตกไปครับตรงนี้ครับได้มา8 kill ครับทุกคนครับ แต่ปืนอะไรก็ไม่รู้นะยิงก่อแรงมากทุกคน น่าจะ SVD นะครับไม่ก็กอซ่านะครับทุกคนครับตอนนี้คนเหลือ8คนแล้วครับทุกคนชิวๆที่นิวยอร์กครับบอกเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะฟาร์มของจากศพนะครับทุกคนครับอุ้ยศพเยอะมากดูดิ ปืน SVD จริงด้วยครับศพนี้ครับอู้ไอวอลเป็นร้อย เยอะเกินดูดิ อุ้ยมีตัวไอวอลครับ รอเปิดครับอุ้ย snipe ด้วยฮะเปิดไปเลยครับตรงนี้ครับ โอ้โหเป็นหนึ่งดอกไปเรียบร้อย มีคนขี่รถด้วยครับด้านหน้าครับพันยาก่อนครับ แทบไม่ได้กดลิงเลยว่ะทุกคน ไม่งั้นขี่รถมาหาผมเลยว่ะตึงเกินไปเปล่าตัวเนี้ยโอ้โหอุ้ยไม่ใส่มิชาด้วยเกินมาดิ มาดิ นี่แหละครับผมจะได้ใช้ลิงแล้วทุกคน กดลิงเลยครับทุกคนครับเวลาจะเข้าชาร์จศัตรูครับ เป๊ะเรียบร้อยอุ้ยเกือบตายเหมือนกันครับโดนหัวเนี้ย เกือบตุยเหมือนกันตรงนี้แต่ยังได้อยู่นะครับทุกคนครับได้มา10 kill ครับ ถ้าตายตอนนี้น่าจะบวกไม่เต็มนะครับต่อให้เราได้ kill เยอะก็บวกไม่เต็มนะครับ เราต้องติดที่1ใน3นะครับมันถึงจะบวกเต็มนะครับแต่ถ้าติดที่1ใน5ก็บวกระดับปานกลางครับถ้าได้14 kill นี่คือเวอร์มากนะครับ คือแบบโคตร god เลยอะทุกคน มี airdrop อะเดี๋ยวไปเก็บ airdrop กันดีกว่านะครับ ไม่ได้แลกโดนเลยว่ะลืมแลกนะครับทุกคนครับ พอผมเดินเกมเสร็จผมก็จะมาเดินต่อเนี่ย AW ด้วย ฟ้าสเต็กเลยอะเก็บลูกกระสุน เฮ้ยมีตัวด้านหน้าผมครับเห็นแล้วตรงต้นไม้ เปิดไปเลยครับตรงนี้ขอหัวขอหัวอุ้ยไม่โดน ตันเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill ลิงให้ดูนะคือลิงมันจะใช้ในช่วงแบบว่าเราจะเข้าชาร์จคนครับหรือว่าโดนศัตรูเปิดเนี่ยเราก็กดลิงสวนครับประมาณนั้นเนี่ย โอเคประมาณเป็นลิงแล้ว อุ้ยเปิดแล้วว่ะอุ้ยชิบหายมือผมลั่นอุ้ย หัวแตกโอ้โหพลาดทุกคน โอ้โหเกมนี้ค่า10 kill ด้วย ไม่เป็นไรครับทุกคนครับก็ถือว่าบวกระดับปานกลางก็พอนะครับจบที่1ใน5ครับก็บวกระดับปานกลางนะครับแต่ถ้าเราจบที่1ใน3นะครับเราจะบวกเต็มครับประมาณ30แต้มขึ้นนะครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับก็อย่าลืมพากันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเยอะๆเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายหวังว่าจะได้ความรู้กันนะครับหรือว่าความเพลินก็ไม่รู้นะทุกคน